You disrespect me. Light that rules the dawn.
ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Epic Seven ทุกๆคนนะครับ วันนี้คิเซะธาตุน้ำเข้ามาแล้วนะฮะ ก็ตามสไตล์นะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวก่อนนะครับ ว่าคิเซะธาตุน้ำทำอะไรได้ แล้วค่อยไปเปิดตามหากันว่าต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ถึงจะตามหาคิเซะมาได้หนึ่งตัวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปรีวิวก่อน แล้วคลิปเปิดตามหาเนี่ยเดี๋ยวจะตามมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าคิเซะธาตุน้ำนะครับ เข้ามาแล้วทำอะไรได้บ้าง จะเก่งเหมือนธาตุแสงหรือเปล่านะครับไป สำหรับคิเซะธาตุน้ำนะครับ เป็นตัวละครสาย thief หรือว่าสายโจรนะฮะหน้าที่เนี่ยหลักๆเลยนะจะเป็นตัว damage ให้กับทีมนะครับ โดยเฉพาะเวลาไปเจอศัตรูที่สามารถเสกโล่เทียมให้กับตัวเองได้นะฮะคิเซะจะเป็นตัวละครที่ตีธรรมดาใส่ตัวที่มีเลือดเทียมไอ้มีโล่ที่มีโล่เนี่ยจะแรงขึ้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะทีนี้เราไปดู skill กันบ้างดีกว่านะครับ
No one can hide from the light of the full moon.
สำหรับ skill แรกนะฮะ skill โจมตีปกติ โจมตีศัตรูหนึ่งตัวนะครับ ถ้าศัตรูมีโล่อยู่จะทำ damage แรงขึ้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อทำการกด Soul Burn Soul Burn จะทำให้ damage ของ skill นี้เนี่ยแรงขึ้นไปอีกนะครับ อ่ะ
This will be the last moon they see.
skill ที่สองนะครับ โจมตีศัตรูทั้งหมดนะฮะทำการหัก defense หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิเซะอยู่ในสถานะ stealth นะฮะ การหัก defense เนี่ยไม่ใช่ทำให้โล่แตกนะ หมายถึงว่าถ้าตัวคิเซะติดสถานะ stealth อยู่ stealth ก็คือล่องหนน่ะนะครับ จะทำให้เมื่อใช้ skill นี้ปุ๊บ จะไม่สน defense ของเป้าหมาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ งงไหม เออสมมติสมมติเป้าหมายมี defense หนึ่งร้อยนะฮะ ถ้าใช้ skill นี้ในในขณะที่ที่คิเซะติด stealth อยู่ จะทำการคิด defense ของเป้าหมายแค่ สี่สิบ เท่านั้นนะครับ หักออกไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
Light that rules the dawn. An eternal night will reign.
อ่าสำหรับ skill ที่สามนะครับ skill ulti นะฮะ โจมตีศัตรูหนึ่งตัวนะครับ เพิ่ม cooldown ของเป้าหมายสอง turn และเสก stealth ให้กับตัวเอง ความแรงของ skill นี้จะขึ้นอยู่กับเลือดที่เหลืออยู่ของคิเซะนะครับ ก็คือ ตีหนึ่งตัว เพิ่ม cooldown ให้เป้าหมายสอง turn นะฮะ และทำการ เสกสถานะ stealth ให้กับตัวเองนั่นเองนะครับ เอาไว้เล่น combo กับ skill ที่สอง ก็คือ stealth ปุ๊บ แล้วก็ใช้ skill ที่สองต่อเพื่อที่จะตีหัก defense นะฮะ
You disrespect me. The shards of moonlight will fall.
นะก็เนี่ยติดสถานะ stealth เสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้ skill สามต่อเลยเพื่อที่จะตีหัก defense หกสิบเปอร์เซ็นต์
Beautiful silver light.
นะครับ ประมาณนี้สำหรับการเล่น combo ของคิ เซะนะฮะ combo ด้วยตัว
This will be the last moon they see.
เองได้ นะครับผม เนาะเพราะฉะนั้น ของสวมใส่ที่แนะนำนะฮะเนื่องจากว่า skill สามเนี่ยมันเป็น skill ที่แรงตามเลือดของคิเซะด้วย แนะนำให้ใส่สี่ damage นะครับและใส่สองเลือดเพื่อที่จะทำให้ skill สามเนี่ยแรงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแต่ว่าสายอื่นๆอาจจะใส่เป็นสี่ damage สอง critical อย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันแล้วแต่นะครับแต่หลักๆน่าจะเล่นเป็น damage นั่นเองนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวคิเซะธาตุน้ำที่เข้ามาในเกม Epic Seven นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าชอบตัวละครตัวนี้มากน้อยยังไงสามารถคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดตอนผมลงคลิปเปิดหาตัวละครคิเซะและเราจะมาดูกันว่าผมจะต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่ในการตามหาตัวละครตัวนี้สำหรับคลิปรีวิวนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับผม